วันที่ 14 กรกฎาคม 2557 เวลา 10:30 น.ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลกรุงเทพอุดร พลโทนายแพทย์ธวัชชัย ศศิประภา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพอุดร ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิชัยโชตินพรัตน์พัฒน์ สูตินารีแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญการมีบุตรยากโรงพยาบาลกรุงเทพ ได้มีการจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญเด็กแฝด 5 คนที่เกิดจากการผสมเทียมที่มีพ่อแม่เป็นคนลาวซึ่งคลอดก่อนกำหนดเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2557 ที่ผ่านมา โดยได้มีการแถลงข่าวความก้าวหน้าอาการของเด็กทารกทั้ง 5 คนว่า เด็กทารกแฝดทั้ง 5 คนนั้นได้รับการดูแลจากคณะแพทย์พยาบาลแผนกุมารเวชผู้เชี่ยวชาญเป็นอย่างดี คือแฝดคนที่ 1 ชื่ออานันต์เพศชาย มีน้ำหนักแรกเกิด 1,810 กรัม ปัจจุบันหนัก 1,820 กรัม คนที่ 2 ชื่ออาหลาน เพศหญิงแรกเกิดหนัก 1,820 กรัม ปัจจุบันหนัก 2,070 กรัม คนที่ 3 อานนท์เพศชาย แรกเกิดหนัก 1,820 กรัม ปัจจุบันหนัก 2,130 กรัม คนที่ 4 อาหลิง เพศหญิง แรกเกิดหนัก 1,650 กรัม ปัจจุบันหนัก 2,020 กรัม ซึ่งทั้ง 4 คนนี้สามารถออกจากตู้อบได้แล้ว สามารถดูดนมแม่ได้แล้ว แต่ปัญหาคือน้ำนมแม่มีไม่เพียงพอ จึงจำเป็นที่จะต้องให้ทารกทั้ง 4 คนกินนมผสมสูตรพิเศษ และในวันนี้เด็กแฝด 4 คนจะเดินทางกลับบ้านที่เวียงจันทร์ โดยทางโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรจะจัดรถพยาบาลให้กับเด็กและครอบครัว มีรถตำรวจนำไปส่งยังด่านจังหวัดหนองคาย ส่วนฝาแฝดคนที่ 5 ชื่ออาหมวยเล็ก เพศหญิง ซึ่งตามประเพณีไทยลาวแล้วถือว่าเป็นแฝดคนสุดท้าย เป็นพี่ใหญ่ เบื้องต้นมีอาการปอดติดเชื้อ แต่ตอนนี้แพทย์รักษาอาการหายขาดแล้ว แรกเกิดหนักเพียง 1,140 กรัม ปัจจุบันหนัก 1,420 กรัม แต่ยังต้องให้น้ำนมสูตรพิเศษทางสายยางอยู่ เนื่องจากว่านมสูตรพิเศษดังกล่าวให้พลังงานสูงไม่ต้องกินเยอะ ช่วยให้ย่อยง่ายขับถ่ายได้ดี และจะต้องอยู่ในตู้อบไปอีกประมาณ 2 สัปดาห์ ต้องให้มีน้ำหนักที่มากกว่า 1,600 กรัม จึงจะสามารถออกจากตู้อบได้ โดยในวันนี้ได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับเด็กทารกแฝดทั้ง 5 คน โดยพราหมณ์คือนายบุญหนาศรีนังคมาลี พราหมณ์หลวงประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นผู้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ ซึ่งเคยทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับครอบครัวที่มีเด็กแฝดมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งนายกงตาจันทรังสีอายุ 37 ปีผู้เป็นพ่อ และนางขันธลีจันทรังสีอายุ 33 ปีผู้เป็นมารดา พร้อมญาติที่เดินทางมาร่วมในพิธีดังกล่าวเป็นจำนวนมาก พร้อมแม่เด็กแฝด 5 เปิดเผยว่า รู้สึกดีใจและขอขอบคุณโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรและคณะแพทย์โรงพยาบาลที่ช่วยดูแลครอบครัวและลูกๆทุกคน พร้อมกันนี้ก็ให้ภรรยาทำหมันเรียบร้อยแล้ว ส่วนการตั้งชื่อจริงแก่เด็กแฝดทั้ง 5 คนนั้น รอให้ลูกทั้ง 5 คนเดินทางกลับบ้านเรียบร้อยหมดเสียก่อน และจะต้องให้พระเกจิผู้ใหญ่เป็นผู้ตั้งชื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ลูกทั้ง 5 คน ในตอนนี้ได้เตรียมอู่หรือเปให้ลูกทั้ง 5 คนเรียบร้อยแล้ว มีสีฟ้าให้ลูกชาย ส่วนสีชมพูเอาไว้ให้ลูกสาว หลังจากที่คณะนายแพทย์ของศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากจังหวัดอุดรธานีประสบผลสำเร็จในการทำการผสมเทียมจนเกิดเด็กแฝด 5 คนแล้วนั้น ปรากฏว่ามีเศรษฐีต้องการมีลูกให้ความสนใจไปติดต่อกับทางศูนย์เป็นจำนวนมาก เป็นคนไทย 25 คน คนลาว 5 คน